เรื่องต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ล่าท้าผีเหมือนกัน
อืม
มันมีวัยรุ่นอยู่กลุ่มหนึ่ง เป็นวัยรุ่นมหาลัย4 คน ไปล่าท้าผีกัน ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันกะจะไปกันแค่2 คน สมมติว่า4 คนนี้ A B C D แล้วกัน แบบ A จะกะจะไปกับ
อือฮึ
D อะไรเงี้ยแต่เฮีย C แม่งเสือกชวน B มา แล้วคือ A กับ B เนี่ยแม่งไม่ถูกกัน
อ๋อโอเคโอเคก็คือมันไม่ใช่แบบคือไปกันสี่คน
อืม
ทีแรกเนี่ยมันกะจะไปด้วยกันสองคนสมมติว่ากูไปกับมึง
อืม
อืม แล้วทีนี้มึงก็ไม่ไปชวนคนอื่นเพิ่มโดยที่ไม่ได้บอกกูไปชวนมาอีกสองคน
อืม อืม อืม
แล้วดันไปชวนคนที่กูไม่ถูกโฉลกด้วยหนึ่งคน
ใช่ อืม
โอเคไปกันสี่คนอย่างนี้
ก็เลยไปกัน4 คน อันนี้แหละ อารมณ์เสียเลย A อ่ะ มันไม่ถูกกับ B ไง A มันก็เดินนำหน้าเลย B มันก็เดินหลังสุดเลย
อืม
แล้วแบบว่า C กับ D ก็อยู่ตรงกลาง ก็เดินกันเดิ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 นกันไป แล้วก็หันกลับไปมอง B คือ A มันก็เห็นอยู่แล้วไงมันอยู่ข้างหน้า หันกลับไปมอง D มาหันกลับไปมอง B กัน ก็เห็นว่า B ที่เดินตามมาอยู่เนี่ยแม่งบ่นที่อะไรก็ไม่รู้พึมพำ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 บ่นอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องนะ บ่นอยู่นั่นอะ เป็นอะไรวะก็เลยหันไปเอ้ย B มึงเป็นไรอะ บ่นพึมพำพึมพำพึมพำไม่ตอบแบบบ่น A ไม่รู้ปั๊บ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ทีเนี้ยไอ้ C กับ D เนี่ยแม่งก็หันกลับไป ทีนี้ A หาย เอ้า A หายไปไหนอะ เฮ้ย A หายไปไหนอะแล้วเดินรีบเดินไปหา A
อืม
เผื่อมันเดินนำหน้าไป เดิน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 ไป เฮีย A หายหายจริงจังเลย ก็เลยแบบงั้นหันกลับไปตาม B กลับบ้านดีกว่าเผื่อแบบว่าจะให้ตำรวจมาหารุ่งเช้าอะไรอย่างงี้
คือหายังไงก็หาไม่เจอ
หาไม่เจอ
อ่าอ่าอ่า
เดินกลับไปหา B หายเหมือนกันทีนี้
อ่ะเหลือสองคน C กับ D
หายเหลือ 2 คน 2 คนก็ช่วยกันหาแถวนั้นอะแล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นภูเขาแล้วมันไม่ได้ชินกับแบบว่าป่าอะไรพวกนี้เท่าไหร่ ก็บอกเอี้ยมันหายไปไหนกันวะแบบเอ้ยหรือมันแอบไปทะเลาะกันวะหรือมันมีเรื่องกันวะอะไรเงี้ยมันไม่ยิ่งไม่ถูกกันอยู่ A กับ B อะ เอาไงดีเอาไงดีมึงอ่ะ ไปแจ้งตำรวจ เราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้ว ทำอะไรได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ก็ออกจากป่าแล้วก็ไปแจ้งตำรวจ ตำรวจก็หา หาไม่เจอ ไม่เจอเลยทั้งป่าหาหาหายังไงก็ไม่เจอจนเวลาผ่านไป2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ มีคนไปเจอบี ตำรวจก็โทรมาหาซีกับดีเลยนะ บอกเจอเพื่อนคุณแล้วนะ อ๋อครับโอ้โหเจอเพื่อนแล้วเหรอครับใช่ครับเพื่อนคุณที่ชื่อบีใช่ไหมครับอ๋อใช่ใช่ใช่ครับตอนนี้มันเป็นไงครับอ๋อตอนนี้มันอยู่โรงพยาบาล เหมือนกับศรีธัญญา ยังอยู่ศรีธัญญาเหรอก็งงมีคำถามเยอะแยะเลย คือมันคืออย่างนี้ครับ มีชาวบ้านแถวนั้นเนี่ย ไปเจอบีอยู่ที่หลุมศพ ก็มันจะมีหลุมศพใหญ่ๆ ไปเจอบีอยู่ที่หลุมศพ แล้วไปเจอบีอยู่ที่หลุมศพ ได้ยังไง บอกไม่รู้เหมือนกันครับชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า ได้ยินเสียงโวกเวกโวยวาย ก็เลยไปที่หลุมศพพอไปที่หลุมศพปุ๊บ บีเนี่ยแม่งรื้อหลุมศพหมดเลยคือแบบว่าเตะนู่นพังนี่ขุดหลุมแบบคือหลุมศพตรงนั้นได้รับความเสียหายเยอะมากครับ
เออ
เอาเหรอ แล้วไงต่อครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเหตุการณ์มันเป็นยังไงเปินเกิดอะไรขึ้นกับบี แต่บีเนี่ยบ่นอยู่ในปากพึมพำตลอดว่าเอจะฆ่ากูเอจะฆ่ากูเอจะฆ่ากู
คำนี้คำเดียวเลย
คำนี้คำเดียวเลย
เออ
แล้วเออยู่ไหนครับ คือ ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ วันที่เจอบีเนี่ยก็เจอเอเหมือนกัน
โอเอก็เจอแล้ว
แต่เอเนี่ย ผูกคอตายอยู่ในป่านั้น เอเนี่ยผูกคอตายอยู่ในที่ใกล้ๆกัน แล้วทำไมบีถึงมาล้างหลุมศพมารื้อหลุมศพ มาพังของอะไรอย่างนี้ ตำรวจก็สงสัย ซีกับดีก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวไปถามเจ้าตัวเจ้าความ ก็พอไปถึงที่โรงพยาบาล คล้ายๆกับโรงพยาบาลศรีธัญญาอะไรเงี้ย ไปถึง บีแม่งสติแตกไปเลย ร้องโวยวายแบบเอจะมาหากูเอจะมาหากูเอจะมาหากู มึงใจเย็นๆนะเหตุการณ์มันเป็นยังไงทำไมอยู่ดีๆวันนั้นมึงบ่นอะไร คือ มันบีมันก็เริ่มแบบ คือแล้วมันก็ร้องไห้ยังไม่ได้เล่าเลย
อืม
เหมือนมันแค่นึกไปถึงอดีตตอนนั้นอะแล้วก็ร้องไห้ไม่ยอมเล่า ซีกับดีก็เลยแบบมองหน้ากันแล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมึงสองคน หาคำตอบไม่ได้ ก็เลย โอเคบีมึงไม่ต้องเล่าก็ได้ไม่เป็นไร ก็เลยวกกลับไปที่ตรงแถวโซนป่าอีกทีหนึ่ง ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแถวนั้นมันเป็นอะไร ก็เดิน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 มองหากันในป่า จน เงยหัวขึ้นไปอ่ะ ไอ้ตรงป่าตรงนั้นอ่ะ แม่งแบบมีตุ๊กตาฟางอ่ะ ตอกอยู่เต็มข้างบนเลยนะ
อืม
เป็นเหมือนแบบ เป็นตุ๊กตาฟางที่โดน เขาเรียกว่าโดนของอ่ะโดนของแบบญี่ปุ่น
เออ
ตอกอยู่เต็มป่าเลย ก็งงว่าเอ้ยแล้วตำรวจที่มันมาเจอส่งเจอศพอะไรเงี้ยทำไมมันไม่แกะออกไปวะ
อืม
ทำไมไม่มีอะไรวะ เขาเดิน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 จนไปเห็นแบบว่า ไอ้ตรงที่เขาพันเวลามันมีเหตุฆาตกรรมอ่ะมันจะมีเทปเหลืองๆอยู่
อ่า
ไอ้ตรงนั้นต้นเดียวอ่ะ ที่ตรงข้างบนอ่ะแม่งไม่ได้เป็นตุ๊กตาฟาง แต่มันเป็นหูคน
ฮะ
เป็นหูคน ที่ตอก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 ตอนแรกแม่งก็เห็นเป็นก้อนก้อนอะไรก็ไม่รู้ดำๆแต่พอเงยขึ้นไปอ่ะ แม่งเป็นหูคนเรียงกันอย่างเงี้ย
เออ
เต็มต้นไม้เลย
เออ
แล้วเหมือนกับว่าข้างยิ่งสูงเนี่ยจะยิ่งอันใหม่ ยิ่งอันล่างเนี่ยจะยิ่งแบบยิ่ง เน่ายิ่งเละอะไรเงี้ย
อืม
ซีกับดีแม่งก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว เหี้ยคือ ทำไมแม่งต้องเป็นหูคนเป็นเหี้ยอะไรกันวะ มันก็เลยแบบ เดิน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 ออกมา เดินออกมาจากป่าแต่พอเดินออกมาจากป่าเนี่ยมันก็เลยทีเนี้ยมันมองขึ้นท้องฟ้า ท้องฟ้าเนี่ย มันแปลก อันนี้ตามเรื่องเล่านะคือท้องฟ้าปกติเนี่ยมันจะมีเมฆมันจะ มีลมมีอะไรเงี้ยอันนี้เป็นท้องฟ้านิ่งๆเหมือนเป็นท้องฟ้าที่มีแต่สีฟ้า
อ่าอ่า
ไม่มีเมฆเลยอ่ะ
อ่า
มันก็ยืนเกาหัวกันตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนวะ ป่านี้มันคืออะไรวะ แล้วหลุมศพอ่ะหลุมศพมันอยู่ไหนอ่ะก็เดิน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 หากัน มันก็ไม่เจอหลุมศพอยู่แถวนั้น แล้วที่ชาวบ้านบอกว่าเจอหลุมศพมันคือตรงไหนวะ
อืม
มันก็เดินเดินเดิน
เพราะว่าไอ้ที่ตำรวจเล่าอ่ะ
อืม
คือตรงที่ A ผูกคอ
อืม
กับหลุมศพที่เจอ B
มันใกล้กัน
เออ
แล้วทีนี้หลุมศพมันอยู่ไหนอ่ะ มันก็เลยเดิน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 วนหากันจนไปเจอเหมือนกับไปเจอทางที่มันจะเป็นทางเชื่อมลง เขาเรียกว่า คล้ายๆลงอุโมงค์เก่าอ่ะ
อืม
ก็ไอ้เหี้ยอุโมงค์นี้มันจะไปทะลุไหนวะมึงจะลงไปไหมล่ะเอาไอ้เหี้ยมาขนาดนี้เราก็ลงไปดู ก็เลยลงไปดูอุโมงค์ แล้วก็ออกมาอุโมงค์ ก็เป็นปกติเป็นป่าปกติ มีนกร้องจิบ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  ก็ยืนงงกันไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะท้องฟ้าก็ปกติเมฆมีปกติดูตรงต้นไม้ไม่มีขนฟงขนฟาง
อืม
แต่ไอ้สองคนเนี้ยพอมันหันกลับไปทางที่ตัวเองมา แม่งไม่มีอุโมงค์
เจ็ดเค
ไม่มีอุโมงค์ แล้วมันก็เลยเดินไปก็เจอหลุมศพ แล้วก็เจอ
ต้นไม้
ต้นไม้ อยู่ใกล้ๆเรื่องมันก็ประมาณนี้
อืม โอ้เหมือนมัน เหมือนตั้งแต่คืนที่ ไปล่าท้าผี เหมือนสี่คนอ่ะมันเดินเข้าไป
ใช่
อีก
อีกโลกหนึ่ง
โลกหนึ่ง ใช่ไหมแล้วอาจจะมีของอะไรของโลกนั้นอ่ะ
ใช่เลยทำให้สองคนเนี้ยมันอาจจะหายวึบเข้าไปในโลกนั้นแล้วพอ ไอ้สองคนนี้มันออกกลับเข้ามาในโลกปัจจุบัน คนหนึ่งเลยเป็นบ้าอีกคนหนึ่งเลยฆ่าตัวตาย
อืม
แล้วในโลกนั้นไม่รู้มีอะไรเกิดขึ้น
อืม